สุขเสมอมัน เสมอมันเครือเก่าครับ ยามมื้อเช้า ยามเที่ยง ยามมื้อแลง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ร่างกายแข็งแรง ความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ เกิดมาแล้วก็ต้องดูแลร่างกายใช้ชีวิตนะครับ มีความสุขเด้อ มื้อนี้คนบ่มีเวียกนะครับ ได้แวะเวียนมาในรอบหมู่บ้านนะครับ พิกัดอยู่บ้านสร้างแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ ในเขตเทศบาลดอนเขือง มีจักรยานคู่ชีพครับ ออกมาเลาะเล่นนำบ้าน นี่แหละคนบ่มีเวียกครับ ขี่จักรยานมาเล่น โอ้ มาแวะ ได้มีโอกาสได้แวะบ้านสวนครัวครับ บ้านสวนครัวของคุณแม่ค้าย เพิ่นนั่งเล่นอยู่ครับ เพิ่นน่ะแม่ค้ายเพิ่นปลูกผักเด้ครับ ผักสวนครัวทุกชนิดเลยครับ เดี๋ยวทักทายกับแม่ค้ายก่อน แม่ค้ายครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า
แม่ค้ายเด้อ แม่บ้านของคุณพ่อสมชัย สุขเสริมครับ แม่ค้ายนี่เพิ่นบ่ค่อยสบาย ย่างบ่แข็งแรงเนาะแม่ค้ายเนาะ
เออ บ่แข็งแรงเนาะ
ย่างบ่แข็งแรง บ่แห้งเลยเด้อครับเด้อ จั่งได้ยินเสียง อันปลูกผักนี่ ปลูกผู้เดียวบ่นี่
ปลูกผู้เดียวเลย
ผู้เดียวเฮ็ดอยู่นี่ละ
เฮ็ดผู้เดียวเลย
เป็นการออกกำลังกายเนาะยายเนาะ
ออกกำลังกาย
กะบรรยากาศของเพิ่นนะครับ เบิ่งข้างนี่ก่อนนะครับ สะอาดสะอ้านเด้ครับ มีการเอาหญ้าพร้อม แล้วก็ข้างเล้า มีฮ่มไม้ครับ เดี๋ยวเบิ่งกันฮ่มม่วงครับ ทางเทิง ฮ่มม่วงก็เย็นสบายครับ อยู่ริมทางครับ นี่ครับ ทางไปมาสะดวกสบายครับ หน้าบ้านก็มีฮั้วนะครับ นี่แหละครับ ภาพบรรยากาศ เบิ่งความขยันของเพิ่นครับ ถึงร่างกายบ่แข็งแรง แต่ว่าเพิ่นใจดีเด้ครับ ใจดีสู้ขนาดเลยครับ เพิ่นปลูกผักหลายอย่างครับ หลายอย่างเบิ่งเลยครับ อันบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนี่เนาะ โอ้ ใส่แต่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่ละ เฮ้ เห็นนะครับ ต้นขิงครับ ขิงน้อย เอาไว้ประกอบอาหารเนาะ นี่ก็ใส่แกบด้วยครับนี่ ใส่แกบ นี่พริกก็มีครับนี่ ข้างๆ นี่พริก โอ้ พริกก็งามครับ ใส่กระถางจัดระเบียบเรียบร้อยครับ มีหอมนำครับ หอม อันแม่ค้ายก็ได้เอานี่เนาะไปใส่อันปรุงอาหารเนาะ
ปรุงอาหารนี่ล่ะ
อันบ่ได้ซื้อเลยบ่นี่
บ่ได้ซื้อเลย
โอ้ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัวครับ พึ่งตนเองได้นะครับ
ก็มีเยอะแยะ
ครับ นี่ครับ ผักโหระพา ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งแล้วก็เป็นผักอันมีถั่วนำครับ แล้วก็มีมะระ มะระขี้นกขมนะครับ เป็นยาพร้อม มีหมอพื้นบ้านเพิ่นว่า ซ่าคนบ่เวียกได้ศึกษา เรื่องสมุนไพรมากอะ ดูแลเรื่องเบาหวาน ลดความดันอิหยังได้ครับ มุมนี่เป็นมุมทางเข้าบ้านเลยครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ หญ้าบ่มีพอเส้นครับ เพิ่นดูแลดีดีครับ เอา เดี๋ยวแม่ค้ายขออนุญาตอันย่างชมสวนเด้อ
เออ ย่างไปเด้อ
ครับ โอ้ ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ เป็นทางยาวเด้ครับ ทางเข้าบ้าน อันเวลาหดน้ำนี่ใส่น้ำหยังฮะ
อัน ใส่ ถังละ ใส่ถัง
โอ้ ใส่น้ำบ่อเนาะ น้ำบ่อน้ำสร้างบ้านเฮานี่ล่ะ
ถังเนี่ย
เออ ฟังเพลงไปเนาะแม่ค้ายเนาะ ฟังเพลงบรรยากาศดนตรีม่วนๆไปนำ เอาเบิ่งข้างนี่ก่อนครับ โอ้ยครับ นี่ครับ พริกกะงามครับ พริกเผ็ด ใส่ต้มใส่แกงครับ นี่ครับ เอ้ย นี่ครับ มีต้นผัก ผักหวานบ้านนั่นเนาะ ผักหวานบ้านอีก ข้างๆฮั้ว ต้นกระโดนบ่นี่ เออ กระโดนกินกับลาบ คักครับ คอยเรื่อยมาครับ ดูอาจจะบ่เขียวครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหยังเลยครับ เออ ใส่ปุ๋ยคอกธรรมดาครับ เออ มีกระชายนำพร้อม นั่น โอ้ พริกครับ มีผักหอม เออ นี่ตัวนี้ครับ ผักแป้นครับ ใส่กระถางคักครับ ตัดไปคั้นส้มประจำครับ ใบมะกรูดอีก ใบมะกรูด ตำลึงนำ โอ้ เขากำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวพอดีมาแล้วครับ อ้าว พอดีมาเลยบัดนี้ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ก็พ่อบ้านของอันคุณแม่ค่าย สวัสดีครับ คุณพ่อสมชัย สุขเสริมครับ
สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้มาเยี่ยมชมในมื้อนี้
ครับ ครับ ครับ
เออ มาเยี่ยมชม
โอ้ อากาศดีแล้วนี่ ฝนตกเนาะ
ครับ ฝนรินจักหน่อย อันมาเบิ่งสวนครัวครับ สวนครัวหน้าบ้านหรือหลังบ้านคือนี่
อันนี้หลังบ้านครับ
เออ หลังบ้านเนาะ
เออ ซ้ำหน้าบ้านนั่นล่ะ
เออ ทั้งสองทางเลย
ครับ
อันเวลาปรุงอาหารก็อยู่ในนี่เลยแม่นบ่
อยู่ในนี่เลยครับ
โอ้ อยู่ในนี่เลย แม่น เศรษฐกิจพอเพียง เข้าท่าเลยครับพุ่นน่ะ โอ้ย งามเลยครับ เป็นระเบียบอีหลี
ครับ
หญ้าบ่มีพอเส้นเลยครับ คักคักคัก
คนขยัน คนขยัน
เออ คนขยัน แม่ค่ายคนขยันเด้ พอสมชายเพิ่นก็ให้กำลังใจครับนี่ผักหอมครับเป็นกระถางกระถาง นี่ล่องไม้ครับ บ้านเฮาผักอีตูครับล่องไม้ มาโอ้ย
หัวละผ้า
โหระพาครับ นี่เป็นแปลงยาวไปครับผลงามครับ โอ้นไกลๆพุ่นครับเป็นใบเตยครับต้นเตย คัก เขียวงาม กินนี่หอมเป็นยาครับ หากมันก็ใส่เป็นเบาหวานใบมันก็แม่นใส่น้ำกันได้เบิดครับองค์ร่วม ตั้งแต่หากลำต้นกิ่งก้านดอกครับครบเบิด โอ้ คักคักคักครับ เมื่อนี้ก็คนมุ้ยเวียกกับ อากาศครึมๆลิ้นจังหน่อยมาเยี่ยมส้มนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยคู่มือครับนางเรียน ชมบรรยากาศครับ เนี่ย
ออกกำลังกายไปที่ตัว
ออกกำลังกายครับ ครับ จังไหนกับอันพอสมชายก็มาอยู่ใกล้ๆไม่ขายได้ครับสิได้
ครับครับครับ
ปิดจิบได้นี่จอบได้นี่
ครับครับครับ
โอ้นี่นี่นี่ครับโอ้เห็นอันผมเห็นอันนึงเนี่ยนี่
อะไรล่ะ
นี่เด้นี่กระถางมุนี่สตรอเบอรี่บ่นี่
โอ้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก็มีครับ
สตรอเบอรี่ จังในหนาวๆนี่ก็ออกได้เนาะเนาะ
หน้าหนาวหน้าหนาว
หน้าหนาวออกนะครับ
หน้าหนาวออกเออ
มีหลายกระถางอยู่ครับ
เออ
ได้เก็บกินครับ นี่ เอาครับ
อ่า
เอานี่แหละชีวิตนะครับ
ครับครับครับ
อยู่ น้ำกันครับเอาบาทนี้บาทนี้
ขอบคุณครับขอบคุณ
อัน มีหยังสิฝากหาอัน FC เทบ้านแน่ละก็อันลูกหลาน
ครับ ก็ให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ปลูกไอ้สวนครัวสวนหยังก็ปลูกกินเองจังน้อยนะก็ดีคือกัน
ครับ
มันจังบ่ได้ใส่เงินใส่ทองหลาย
ครับผม
เออซื้อแต่พวกกันอีหยังก็พวกเนื้อสัตว์นะกิน ผักหญ้ากับปลูกเอาเอง
ครับ
อันนี้คนพิการนี่ขยันนี่
เพิ่นบ่แข็งแรงไม่ค่ายครับถือว่า
ออกกำลังกายไปได้โต
ออกกำลังกายเพิ่นบ่แข็งแรงเป็นคนพิการครับแต่ว่ากระดู
ครับ ขอบคุณหลายๆท่านอาจารย์เด้อขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ